จุดจบหนุ่มคลั่งรักสายเปย์หลังคบแฟนมาถึง เจ็ด ปี เรียกได้ว่ากลายเป็นบทเรียนสำคัญของหนุ่มคลั่งรักคนนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อมีชายหนุ่มรายหนึ่งชื่อสกุลว่าเถียน อาศัยอยู่ในเขตมินหัง ชานเมืองของเซี่ยงไฮ้ โดยเขาได้ถูกหลอกลวงโดยแฟนสาวในโลกออนไลน์ที่คบกันมานานถึง เจ็ด ปี โดยเขาได้เผยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาได้เจอหญิงสาวรายหนึ่งในเกมออนไลน์ จากนั้นก็ติดต่อพูดคุยกัน ก่อนจะตกลงคบหากันเป็นแฟน โดยเธอบอกว่าไปเรียนอยู่ต่างประเทศ และมักจะมาขอเงินจากเขาหลายครั้ง เพราะความรักทำให้เถียนไม่ทันได้เอะใจ รวมตลอดระยะเวลาที่คบกันมา เจ็ด ปี แม้จะไม่เคยได้เจอตัวจริงกันสักครั้ง แต่เขาก็ให้เงินเธอไปเรื่อยๆ รวมแล้วทั้งหมดประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านหยวน หรือราว หกจุดสอง ล้านบาทนั่นเอง จนในที่สุดเทียนได้ตัดสินใจเข้าแจ้งความ เพราะคิดว่าน่าจะถูกหลอก จากนั้นความจริงก็ปรากฏ แฟนสาวที่เทียนเข้าใจมาตลอด ที่แท้ไม่เคยมีตัวตน แท้จริงแล้วเขาเป็นผู้ชาย ส่วนรูปหญิงสาวที่นำมาใช้จนทำให้เทียนหลงรักหัวปักหัวปั๊ม ก็เป็นรูปของภรรยาของเขา ซึ่งแต่งงานและมีลูกด้วยกันหนึ่งคนแล้ว โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมชายรายดังกล่าว ชื่อสกุลว่าอี้ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ทำจริง เนื่องจากต้องการเงินไปจ่ายหนี้พนัน สุดท้ายจึงตั้งข้อหาฉ้อโกง และดำเนินคดีไปตามกฎหมาย